สวัสดีครับ วันนี้ Family Ontour ครอบครัวพาเที่ยวเราไม่ได้ไปไหนครับ ช่วงโควิดก็พักอยู่บ้านวันนี้เราก็จะมาทำแกงเปอะหน่อไม้นะครับ เครื่องเคียงก็จะมีนะครับ มีเห็ดนะครับ แล้วก็ฟักทอง แล้วก็ชะอม ใบแมงลัก แล้วจะเป็นเครื่องมีน้ำยะนาง มีหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวถามแม่ครัวดีกว่าผบมา แม่ครัวคนทำนะครับผบนะครับ มีอะไรบ้างครับอ่ะ
ไปใส่ อันนี้เฮ็ด
นี่นะคะเห็ด
อ่าอันนี้อันนี้ผักอีหยังวะผักคะ เออผักคะ ใส่แล้วหอม
นี่นะครับ สาวปลาวนะครับ จะทำแกงหน่อไม้ไอ้แกงเปอะหน่อไม้นะครับ
อันนี้ข้าวเบื่อข้าวเบื่อเฮ็ดจากข้าวเหนียวแช่น้ำไว้แล้วก็เอามาตำอันนี้ใบยะนาง
อืมนะครับใบยะนาง
ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ด
ไป ชมวิธีการทำแกงเปอะหน่อไม้ของสาวนครหลวงเวียงจันทน์กันนะครับ นี่ก็เริ่มครับ เราจะมาปรุงเครื่องครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันไปก่อน สูตร
ใส่น้ำมันแล้วแต่คนบ่มักมันก็บ่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าคันใส่น้ำมันแล้วมันเวลาเจียวหอมแล้วมันสิหอม แล้วก็เจียวเครื่องเทศก่อน
แต่ นี่นะครับ แม่ครัวนะครับ จะทำแกงเปิดหน่อไม้สูตรสปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทน์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับพอเสร็จก็จะใส่หน่อไม้นะครับลงไป
แล้วแต่บางคนสูตรแต่ละคนก็บ่คือกัน บางคนก็สิใส่
อันนี้สูตรเฉพาะตัวนะครับ
น้ำใบยะนางก่อน
ของ
แต่ว่าให้แบบนี้ให้มันสิหอม
ล้มไปเลย
มันสิหอมพวกมันเครื่องเทศ ผู้ยันเผ็ดตาจะกินได้ปะเนาะ
นี่นะครับ เครื่องเคียงต่อไปนะครับก็จะใส่น้ำยะนางลงไป วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับผมอยู่บ้านก็ทำข้าวกินนะแกงเปอะหน่อไม้ อันนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปครับเพิ่มความ
ใส่น้ำปลาแดกให้มันหอม แล้วแต่คนมักใครบ่มักก็ บ่ต้องใส่ก็ได้ แต่เขาก็ต้องใส่นั่นแหละ เนี่ย ใส่ผงนัวไปหน่อยนึง เพิ่มความนัว
ดังๆหน่อย ใส่ฟักทองลงไป
อื้อ ใส่มาอื้อไปเพราะว่าเกิน
ไม่พูด
มันต้นใหญ่แล้วมันสิสุกซะ เราต้มไปพร้อมกับหน่อไม้เลย
นี่ครับเป็นสูตรวิธีการทำนะครับเฉพาะสูตรครับ ของสาว นครหลวงเวียงจันทน์ครับผมสปป.ลาวนะครับ ผบ.ครับแม่บ้านวันนี้ เข้าครัวทำแกงเปอะหน่อไม้ ให้รับประทานกันนะครับ
ค่ะพอแล้วกัน อันนี้ใส่เพิ่มไหม ใส่เพิ่มไหมเนาะ พอไปไหมใส่เพิ่ม อืม
นี่ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับปรุงเครื่อง
แล้วแต่คนชอบ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่บ้านนี้
เอาตามที่สะดวกครับรสชาติ
บ้านนี้กินหวานกัน
กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ
ใส่กระเทียม แซ่บ
นี่ก็จะเตรียมใส่เห็ดนะครับเครื่องเคียงแกงเปอะหน่อไม้
น้ำน้อยละเติมเติมไปเยอะน้ำเลย
นี่ก็จะเติมน้ำยะนางไปหน่อยนะครับ
ก็น้ำมันน้อยกันทำมักน้ำ
น้ำมันแห้งครับ
สดน้ำแล้วก็ เก็บนั่นพอ เราทำได้
แกงเปอะหน่อไม้ สูตร นครหลวงเวียงจันทน์ครับผม สปป.ลาวนี่ผบเข้าครัวทำเมนูกับข้าวแกงเปิดหน่อไม้ครับ นี่ก็ใส่พริกลงไปลูกโดดครับผมใครมักเผ็ดก็ ทานได้ ต่อไปก็จะใส่ น้ำข้าวเบื่อนะครับ
น้ำข้าวเบื่อ
เพิ่ม เพิ่มความเหนียวครับผม
เฮ็ดจากข้าวเหนียว
จากข้าวเหนียวตำนะฮะ ใส่ในแกงเปิดหน่อไม้เพิ่มความให้มัน
หนืด
หนืดๆหน่อย
เหนียวเหนียวหนืด ให้มันเป็นน้ำจงเหลวแล้ว
เริ่มเดือดข้นเข้าแล้วครับสีสันนี่ครับแกงเปิดหน่อไม้ สูตรนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวนะครับ เพิ่มอีกหน่อย
ค่อยๆใส่ ใส่หลายแล้วมันเหนียวอืม ใส่ไปแล้วก็คนคนเบื้องความมืดของแป้งของของน้ำ เดี๋ยว แล้วเราก็มาใส่ผักอีตูใส่ผักอีตู
ผักอีตูคือใบแมงลักนะครับ
นั่นแหละครับ แล้วก็นี่
ยอดชะอมนะฮะ
ผักคะ อันนี้ก็จะเอิญผักคะ
ผักขะนะครับ ภาษาฝั่งนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวเรียกผักขะนะครับ ชะอม จะใส่ลงไปเพิ่มความหอมเครื่องเคียงครับผม ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชิม ให้ผบ.นะครับแม่บ้านชิมรสชาติดูอีกทีนึงว่า เข้ากับสูตร หรือยังนะฮะ นี่จะเป็นสูตรของ แม่บ้านนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวสูตรใครสูตรมันนะครับอันนี้เป็นสูตรเฉพาะพิเศษ
แซ่บแล้วเอาละ
ชิมเบิง
ชิมแล้วแซ่บแล้ว
ช่วยฮะ
เพราะว่า น้ำคือว่ายังเหนียวๆอยู่นะ
แล้วแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงเปิดหน่อไม้ สูตรแม่บ้านทำลงครัววันนี้ กับ ช่อง Family Ontour ครอบครัวพาเที่ยววันนี้วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ทำแม่บ้านชิมก่อนรสชาติ เป็นยังไงบ้างบอก กดไลค์ครับเยี่ยม
อร่อย
แซ่บเด้อ
แซ่บหลาย อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
แกงหน่อไม้ครับไอ้แกงเปิดหน่อไม้สูตรพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แกงเปิดหน่อไม้สูตรสปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เดี๋ยวจะชิมรสชาติ นี่นะครับ อือหือรสชาติกลมกล่อมครับผมสุดยอดครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม